คราวนี้เรามาอาราธนาศีลแปด เพื่อให้ยืนยันว่าตัวเองจะรักษาศีล ศีลแปด มาขอบวชเป็นแม่ชี สมาทานศีล อัฏฐสิกขา อัฏฐะแปลว่าแปด สิกขา นะคือศึกษา รักษา เป็นศีล8ข้อ ที่ได้กล่าวไป ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิด กาม ไม่โกหก ไม่ดื่มสุรา ไม่บริโภคอาหาร ล่วงเวลาคือในเวลาวิกาล ไม่ประดับตกแต่ง ทัดทรงสวมใส่เครื่องหอม เครื่องผัดทา ทัดทรงดอกไม้ หรือฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี ไม่นั่ง ที่นั่งที่นอน อันสูง ข้างในยัดด้วยนุ่นสำลีอันวิจิตร มันนุ่ม มันเพลิดเพลินในการ หลับการนอน มันสบายเกินไป อันนี้มีอยู่8ข้อ มี8ข้อแค่นี้ที่เราจะต้องรักษา นั้นมาเพื่อที่จะ สมาทาน ศึกษาสิกขานี้ เอาไว้รักษาเอาไว้ในการอยู่ เป็นแม่ชี ในนักบวช ก็ได้บวชแล้ว เป็นแม่ชีแล้ว ก็ในเวลาหมู่กลุ่มมีการงาน ที่จะพอช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือ พอ ไม่มีการงานที่จะต้องช่วยเหลือกันแล้ว แล้วก็ เข้ากุฏภาวนา ศึกษาจิตของตน ศึกษากายของตน ศึกษาจิตของตน การเจริญสติ มีสติตื่นรู้ ทำความรู้สึกให้รู้กาย หรือความรู้สึกให้รู้เวทนา หรือมีความรู้สึกให้รู้จิต หรือธรรมดาธรรมชาติที่เกิดดับไม่เที่ยงเขาเรียกว่าสติปัฏฐานให้เห็นความไม่เที่ยงของมัน ให้เห็นกายเนี้ยที่เราใช้อยู่ชั่วคราวเนี่ยว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของแปรเปลี่ยนเป็นของเสื่อม เกิดดับเป็นปกติกายเนี้ย จิตเนี้ยน่ะ แวบมาแวบไปคิดกังวลคิดยินดีคิดพอใจคิดแวบมาแวบไปน่ะ ซึ่งจิตเนี่ยก็เกิดดับเป็นปกติไม่ใช่ของตัวของตนไม่ใช่ของใครนะ มารู้มาเห็นธรรมดาธรรมชาติที่เกิดดับของจิต หรือเวทนา ในความรู้สึกยินดีพอใจไม่ยินดีไม่พอใจก็เกิดดับเป็นปกตินี่แหละ ให้มาเห็นว่ามันไม่เที่ยงเกิดดับเป็นปกติของมัน มาเห็นความไม่เที่ยงว่ามันไม่เที่ยงนี่แหละมาเห็นธรรมดาธรรมชาติที่มันเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเป็นธรรมดา มาเห็นเรื่องราวของธรรมดาที่ประชุมมาสลายออกไปฟรีๆถ้ามีเวลาว่างนะก็ไปพิจารณามาดูมารู้มาเห็นให้แจ้งชัดเจนของธรรมดา ที่เกิดมาแก่เจ็บตาย ที่มีการเกิดก็มีการดับประชุมมาสลายออกไป ของมันไม่เที่ยงของมันฟรีๆไม่เห็นของไม่เที่ยงไม่เห็นของฟรีที่เกิดดับฟรีๆนะ แล้วสละ คลายออกคลายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นออกจากของเสื่อมๆถ้าเห็นตามความเป็นจริงเพราะตอนนี้โดนหลอก โดนว่าตัวว่าตนเนี่ยหลอกโดนของเสื่อมๆเนี่ยแล้วสำคัญมั่นหมายกับของเสื่อมว่าเป็นของตัวของตน สำคัญมั่นหมายของเกิดของดับว่าเป็นของตัวของตนก็เลยเพลิดเพลินไป แต่ถ้าหากว่าใครเห็นตามความเป็นจริงว่าสภาวะเนี้ยไม่เที่ยง เป็นของไม่เที่ยง ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยง ขันธ์ห้าไม่เที่ยงกองทุกข์ไม่เที่ยง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง เขาเรียกว่าสภาวะทุกข์ ก็จะเห็นทุกข์ แล้วก็จะเห็นเหตุให้เกิดทุกข์คือการเพลิดเพลินไปเป็นตัวเป็นตน กับของเสื่อมๆนี้ กับกองทุกข์นี้ กองทุกข์ที่เกิดดับเป็นปกติธรรมดาประชุมมาสลายออกไปน่ะแต่อุปทานความยึดมั่นถือมั่นไปยึดไปถือไปเกาะเกี่ยวเพลิดเพลินไปเป็นตัวเป็นตน นี่เหตุให้เกิดทุกข์ การดับทุกข์คือการหยุดการเพลิดเพลินไป ไม่สำคัญมั่นหมายของเสื่อมว่าเป็นของตัวของตน ของประชุมมาสลายออกไปฟรีๆของเกิดของดับเนี่ยของเสื่อมๆเนี่ย ไม่สำคัญมั่นหมายว่าเป็นของตน นี่เรียกว่าดับทุกข์ ดับทุกข์ง่ายๆให้เห็นตามความเป็นจริงของเสื่อมว่ามันเสื่อมจริงๆ ของเกิดดับมันเกิดดับจริงๆของไม่เที่ยงไม่เที่ยงจริงๆเกิดแก่เจ็บตายประชุมมาสลายออกไปฟรีๆจริงๆของจริงมันเป็นอย่างนี้ไปฝืนไม่ได้ไปรั้งไม่ได้ธรรมดาธรรมชาติมันเป็นแบบนั้น ก็เรียกว่าเห็นธรรมะเห็นธรรมชาติ เวลาที่เหลือก็แค่ประคองอยู่ ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยที่จะกลับไปสร้างโลก ไปก่อเกี่ยวความทุกข์นั้นมาอีกก็ดำรงไว้ ดำรงไว้ ด้วยความสะดวก ในการอยู่ในการกิน แค่ประคองไว้ ด้วยการไม่เบียดเบียน ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น เวลากินเวลาใช้อยู่ตามปกติธรรมดา การเป็นอยู่ ไม่เบียดเบียนด้วยความคิดคำพูดและการกระทำ มีความเพียรที่จะละอกุศล แล้วก็สร้างกุศลให้เกิดขึ้น เมื่อมีสติมารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเขาเรียกว่ากายคตาสติ มารู้กาย เมื่อมีสติมารู้เวทนาเมื่อมีสติมารู้จิตเมื่อมีสติมารู้สภาวะที่เกิดดับไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนนี้ มาเห็นการเกิดดับของมันอยู่บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมีความเร็วในการเห็น เป็นสติปัฏฐาน สติที่เข้าไปเห็นการเกิดดับ ขณะที่เรามีสติรู้กายหรือเห็นการเกิดดับไม่เที่ยงอยู่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเป็นกุศลมีความตั้งมั่นที่ปราศจากอกุศล มันจะไม่เพลิดเพลินไปเป็นตัวเป็นตนที่จะสร้างภพสร้างชาติอีก เขาเรียกว่าเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้ามันละเนี่ยมันละไม่เพลิดเพลินไปเป็นของตัวของตนเขาเรียกว่าดับทุกข์ เพราะขณะที่ไม่เพลิดเพลินไปเป็นของตัวของตนเห็นตามความเป็นจริงแจ้งจริงในธรรมดาธรรมชาติเห็นแจ้ง ว่าไม่ใช่ของตัวของตน ของทิ้งของเปล่า ของแปรเปลี่ยนของไม่เที่ยงประชุมมาแล้วสลายออกไป เนี่ยดับทุกข์ได้ เห็นบ่อย เห็นจนชินเห็นจนชัดเจน ว่าไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนในกองทุกข์ในของเสื่อมในของที่ไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา คลายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นที่ไปเกาะไปเกี่ยวของเสื่อมเนี่ยว่าเป็นของตัวของตน มันก็จะไม่หลงไปไม่เพลิดเพลินไปกับของเสื่อม ละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเขาเรียกว่าดับทุกข์ เป็นผู้พ้นทุกข์ ถ้าไม่เกาะไม่เกี่ยวเอามาทุกข์อีก ไม่สำคัญมั่นหมายของเสื่อมมาเสื่อมอีกนะก็จะพ้นจากทุกข์ ผู้ใดก็ตามสำคัญมั่นหมายในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพลิดเพลินไปในขันธ์ห้าก็จะไม่พ้นจากทุกข์ แต่ผู้ใดคลายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกองทุกข์เนี่ยของเสื่อมๆถ้าคลายออกแล้วก็จะพ้นแล้วจากทุกข์ อ้าว ขอให้เป็นผู้เจริญในธรรม ในการบวชในครั้งนี้ น่าจะได้ประโยชน์อยู่หรอก สงบสำรวมในการประพฤติปฏิ